เฮ้ยอ้วนเดี๋ยวนี้หน้าพี่ไม่ดีเลยอะหนังหน้าพี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ดูดิ หน้าไม่ใสไม่เนียนเลยอะ เมื่อวานพี่ไปตลาดนะพี่ไปเจอผู้ชายคนนึงหล่อมากพี่เดินไปหาพี่เดินสวนเขานะพี่ไปเดินไปสะกิดเขาอะเขายังไม่มองพี่สักนิดเลยเสียใจนะเนี่ย
ก็ใช่สิ พี่ใช้สบู่ตาปลาดุกล้างหน้า มันจะไปสวยได้ไงล่ะก็หาซื้อของแพงๆมาใช้สิ
เออจริงเนาะ
เบื่อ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 ตัวเองมาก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 บอกอย่างไม่ต้องอายปากฉันไม่ได้อยากเกิดมาอย่างนี้ ไม่อยาก สวัสดีค่ะคุณน้อง วันนี้พี่มาถูกเวลาพอดีเลยใช่ไหมคะคุณ กำลังมีปัญหาเรื่องหนังหน้ากันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่รู้ได้ไงคะเนี่ย
ก็ดูจากผิวหน้าของน้องแล้ว หน้าตาเหมือนพี่ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะทำไมพี่จะดูไม่ออกล่ะคะ น้องลองดูผิวหน้าพี่สิคะ
โหขาวใสมากเลยค่ะพี่ใช้อะไรคะ
ตั้งแต่พี่รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ สบู่หน้าใส ใช้แล้วหน้าใส ก่อนที่พี่จะรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ พี่มีบ้านมีรถและตอนนี้ล่ะพี่มีอะไร
มีอะไรคะ
เขาไม่มีอะไรเลยไงคะ หยอกหยอกหยอกทั้งบ้านทั้งรถของพี่จะเพียบจอดอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะเห็นไหมคะจอดตรงนั้นไหมคะตรงนั้นไหมคะเห็นไหมคะ สบู่ตัวเนี้ย ใช้แล้วจะทำให้หนูนะหน้าเนียนหน้าสวยหน้าขาว ความจริง แค่เป็นสมาชิกธรรมดาเนี่ยก็ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะใช้ก็ได้ค่ะ แค่หาญาติพี่น้องเนี่ยไปสมัครแฟรนไชส์ คนละ50,000 บาทเองถ้าไม่มี50,000 บาทตอนนี้พี่ขอ 4,000 บาทก่อนก็ได้ แค่สมัครไว้ พี่ก็จะแบบว่าจดชื่อที่อยู่ไว้แล้วพี่ก็จะติดต่อมาเอง นอกจากพี่ยังมีสบู่หน้าใสแล้ว พี่ยังมีครีมผิวขาว จะขำทำไมคะคุณนี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นบ่คะขาวบ่คะ ขาวบ่คะ
โอ้
ขาวบ่คะเห็นบ่นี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 ่ขาวไหมคะ
โห
เห็นไหมคะอุ้ยหนูลงทุนแค่50,000 บาทเองเห็นไหมคะ
ขาวมากเลย
ลงทุนแค่ 50,000 บาทเองหนูไม่ต้องทำอะไรเลยหนูแค่พาคนไปประชุมสัก20 คนเนี่ยหนูก็ได้กำไรคืนแล้วต้นทุน50,000แต่ตอนนี้พี่ขอแค่ 4,000 บาทเพื่อเป็นการมัดจำไว้ก่อนแค่นั้นเองและโปรดตรวจตัวสบู่หน้าใสนี้นะคะ ใช้แล้วจะทำให้หนูสวยหนูขาว เชื่อไหมคะ
แล้วหนูจะเชื่อได้ไงคะว่ามันจะขาวจริงๆ
ถ้าหนูไม่เชื่อหนูไปเอาน้ำมาสิคะ พี่จะล้างหน้าให้หนูดูเองว่ามันใสขนาดไหน
ว้าว
เร็วๆค่ะดิฉันขายของค่ะ ตัวนี้น่ะพี่ใช้มานานแล้วเลิศมากมันเลิศเลอ คือเราไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะดูนะคะ นะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมฟองเยอะนะคะหอมด้วยหอมกลิ่นดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เริ่มขาวแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะคุณเริ่มแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะเริ่มขาวแล้วใช่ไหมคะคุณเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เอาน้ำมาสิคะเริ่มแสบตาแล้วค่ะเอาน้ำมาสิคะคุณเริ่มแสบตาแล้วนะคะโอ้ย เห็นไหมคะ
โอ้
เห็นไหมคะ
ขาวมากเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณอย่าข่าวนะคะโอ้ยแสบตามาก นะคะแค่หนูลงทุนแค่50,000 บาท กำไรกลับไปปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะคุณ เป็นแสน เราจะรวยไปด้วยกัน ไหนคำพูดคำว่ารวยรวยรวยสิคะ รวย
รวยรวย
รวยรวยแล้วก่อนที่คุณจะรวยเนี่ยเอามัดจำมาไว้ให้พี่ก่อน 4,000 บาทได้ไหมคะเพื่อเป็นการว่าหนูจะร่วมธุรกิจกับพี่เห็นไหมคะผิวขาวไหมคะผิวขาวไหมคะผิวขาวไหมคะ
สมัครตอนนี้ 4,000 บาทเหรอคะ
อ๋อมาจำไว้ก่อนแต่ซื้อแฟรนไชส์มัน50,000 บาทนะคะหนูคะ
ตอนนี้หนูมี 4,000 เองค่ะ
ก็ 4,000 บาทนะคะ 4,000 ก็มา 3,000 บาทโอ้ยเขียนชื่อที่อยู่มาให้พี่ด้วยค่ะพี่เก๋ได้แบบว่า ไอ้นี่มาเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยค่ะนะคะเราจะได้มีธุรกิจร่วมกันเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เราพาคนไปประชุมเนี่ยเราก็ได้แล้ว10,000 20,000 ค่ะอุ้ยมันเลิศมากเลยค่ะลุงค่ะไหนคุณพูดอีกสิคะ เลื่อยเลื่อยเลื่อย
รวยรวย
งั้นพี่ขอลาก่อนนะคะคุณคือว่าเราจะได้จุดนู้นกันทุกคนเสือ
ค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ย สบู่นกแก้วนี่หว่า ไม่ใช่ อันนี้ก็ครีมรองพื้นที่ตลาดเมื่อวานเราละ20เอง แม่มึง ถือกระเทยตุ่มแล้ววะ เงิน4,000กูไป